ไปตรวจข้างนอก
ถ้าเกิดสมมุติว่าถูกนะ แจกดีไหม
ถูกแม่จะเอาเท่าไหร่
100,000แถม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 
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
แอดเจ ทั้งปึกเนี่ยนะ ที่ซื้อที่กกอกเนี่ย มัน28ใบ ไม่แน่ท่านอาจจะเป็นเศรษฐีอยู่ในนี้นะเว้ย โอเค รางวัลที่2 3 4 5อย่างน้อยต้องมีอ่ะ ไปตรวจดีกว่า
ไปตรวจข้างนอก
ถ้าเกิดสมมุติว่าถูกนะ แจกดีไหม
แจกเลยนะแจกแม่แล้วใครอยู่หลังบ้านให้หมดเดี๋ยวไปดูดิ
เออ
มีใครอยู่หลังบ้านมั้ง
เดี๋ยวไปดูก่อน
เอาไปสิเว้ยวิ่งดิวิ่ง ไป
ฮัลโหล
เฮ้ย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 
จะไปไหน อย่าเพิ่งไป
ถ้าคุณอยากมีโชคอย่าเพิ่งไปไหนนะเว้ย เพราะเรากำลังจะตรวจรางวัลใหญ่ ถ้าถูกนี่แจกเลยนะ
28 ใบ ที่ซื้อจากกกอก ไม่แน่รางวัลที่2อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้
หรือไงหรือคุณแหมวจะเดินทางกลับบ้านก่อน
คุณแหมวอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
หรือคุณแหมวจะกลับเลย
ยัง
เมื่อกี้จะคล่อมสตาร์ทอยู่แล้วนะนี่
จะไปซื้อไอ้น้ำยาไอปลามาซื้อทำขนมจีน
คุณ
อ๋อ
อ๋อโอเคเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปแม่ทำขนมจีนให้ดูด้วย
มาโอเคมาเริ่มตรวจเลยดีกว่าเพราะมันเยอะต้องใช้เวลาครึ่งวันได้ถ้าไม่เรียกว่าจะตรวจเสร็จอ่ะ
อ่ะ ตรวจหวยเลย เอาง่ายๆรางวัลที่1อ่ะมันไม่ถูกอยู่แล้ว
ถ้าถูกขอ1,000เด้อ
โอ้
เอาเท่าไหร่นะ
ยจิ๊บจอย
1,000 เดียว
จัดให้อยู่แล้ว
จิ๊บจอยนะ
ถ้าถูกจัดให้ 1,000 บาท
โอเคแต่จะบอกก่อนนะว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่มันมีอยู่ใบหนึ่งที่ไม่ได้ซื้อกกอกซื้อแถวคันนี้แหละมั้งกันยาแต่นอกจากนั้นเนี่ยคือที่ซื้อที่กกอกงั้นเลยตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงเมษา
อืม
เริ่มตรวจ
เดี๋ยวเราจะเริ่มตรวจเลยนะคะเริ่มตรวจเราจะเข้าที่เว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะ
เบอร์แรกเบอร์แรก ละเอียดยิบเลย
เนี่ ยนี่แล้วก็
แม่เอาไงถ้าถูกแม่จะเอาเท่าไหร่
100,000 100,000
100,000 โอ้โห
100,000 มันรางวัลที่เท่าไหร่100,000อะถ้าสามแค่สามตัวท้ายไม่
เล่นหนักเลย
เที่ยงขอให้ถูกเด้อจะได้พัน
ถึงเด้ ฮะ มาโอเคจะเริ่มแล้วพอเข้ามาปุ๊บนะเราก็เข้าที่ตรวจผลรางวัลเลย
เล่นหนักเลยแม่เล่นหนักเลย แมว ไปปิดวิทยุหน่อย ลิขสิทธิ์
อ่ะมีปิดวิทยุเด้อ
ลิขสิทธิ์พ่อปิดก่อน ปิดวิทยุก่อนลิขสิทธิ์
ปิดวิทยุก่อน เที่ยงขอให้ถูกเด้อ
ใบแรกนี่16กันยา63โอ้โหตั้งแต่ปี63เลยนะเราก็กดไป63ใช่ไหม63งวดประจำวันที่16 กันยา
เดี๋ยวไปเคลียร์ดิ พูดไม่รู้เรื่อง
ปิดแล้ว
ออกหมายเลข
โทรศัพท์เร่งแสงหน่อยแล้วกันนะ
146641 เลขสวยมากๆเลยมีใบเดียวใช่ไหม16กันยา
เดี๋ยวแป๊บนึง กดเลย
146641แถมแถมแถม แทม ไม่ถูก คุณไม่ถูกรางวัลโอเคไปเลยต่อไป1 พฤศจิกา
ผ่าน ใบที่สอง
ปี63นะ1พฤศจิกา 63
ใบนี้ 497
เดี๋ยว
กดตามผมเลย
497
573
573มีกี่ใบ2ใบนะแล้วก็อันนี้อีกใบหนึ่งโอ้โหซื้อหลายเลขไว้ท่านนี่
ไม่ก็เอาทีละใบสิ
มันกรอกได้เลย
ได้2-3เลขเลยเหรอ
ถูกต้อง124
คือทั้งวันเดียวกันนะ
ใช่554 124 554อันนี้1พฤศจิกานะ
แล้วก็1พฤศจิกา
โอ้โห1พฤศจิกาไม่ซื้อเยอะแท้วะ อันนี้เลขเดียวกันหมดนะ
จัดไปเลย
เห็นไหมเนี่ยมันคนละเลขเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาดึงออกมา
ดึงออก250452 250452อีกเลขหนึ่ง
133542
เอานะ
133
ทั้งหมดมี4เลขนะ เฮ้ย ไม่ถูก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 
ไม่ถูกสักใบเลยนะฮะนี่
โอ้ย
งวดนั้นฝันเนี่ยก็เลยเลือกซื้อไอ้นี้ตรวจแล้วใช่ไหมใบเนี้ย
อันนี้ตรวจไปแล้วตรวจไปแรกเลย
ทิ้งต่อไป
โอเคพฤศจิกาผ่านไปมาที่ธันวานะคะธันวา63นะ
อีกรอบนี้5ใบเลยจัดหนัก
30 ธันวาใช่ไหม
ธันวามีแค่นี้
30ธันวา 63กี่ใบ5ใบนะเลขเดียวกันหมดใช่ไหม
มาดูกัน5ใบ
โอเคเลขอะไรเนี่ย
เพียงถูกสักเลข
548172 30ธันวา
แมวสวดมนต์ด้วยเว้ย172
548172เลขอื่นเราลบทิ้งนะคะเพราะว่าเรามีแค่เลขเดียว
แมว คาดว่าเลขนี้จะถูกไหม5ใบเลยนะ
เดี๋ยวให้มันถูกก่อน
ฮะ
ให้มันถูกก่อนภาวนา
5ใบนี่ 1,000 ได้แน่ๆเลยนะ ถ้าถูกนี่คุณแมวได้เลยนะ
30ธันวา2563 548172
548
แทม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 
รุด
เปียว
ไม่ถูกรางวัลผ่าน โอ้โห
โอเคมาปี64ละ
หมดไปครึ่งปึกแล้วว่ะ
64
ถูกยากจังวะ
64ประจำวันที่อันนี้อะไรมกราเหรอ
มกรา
17มกรานะจ๊ะ เฮ้ยปี64งวดประจำวันที่ ทำไมมีได้ 63อ่ะ
ทำไม
นี่มาแล้ว17มกรา นี่17มกราโอเคเลข
613391
613391
17 มกรา
613391
17 มกรา64
เลขที่ออก โอ้โห ผิดถูก
ไม่ถูก
1กุมภามีกี่เลข1กุมภามีเลขเดียวนะ แอดเจ
เครียดหมดเป็นปึกๆเลยเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยคุณว่าเป็นมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยบอกแล้วปกติผมไม่เล่นหวยนะนี่
1 กุมภา
300 121
300 121 300 121 300 121
อืม
ตรวจละ ชึบ อย่าเพิ่งเอาไปนะเรียงมาแล้วเด้นี้
เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูกัน
บ่ถึก
ไม่ถูกรางวัล
ถางั้นต่อไปก็คือ16
ตัด้ทิ้ง
กุมภา เอานี่คุณแมวเอาไป รวมกันเด้นี่
นะคุณป้าอยู่นะ
เดี๋ยว
ใบแรกนี่
16 กุมภา กี่ใบมีทั้งหมด3ใบนะ
ไม่ถูกสักใบเลยเดี๋ยวก่อน
3ใบคนละเลขกันด้วยนะ16 กุมภา เลขที่1
277113
277113นะ เลขที่ 2
ต่อไป 405113
405113เลขที่3
492921
492921โอเค3เลขนะ เฮ้ย โอ้ย
ปุ๊บ ตกใจ
ไม่ถูกสักรางวัลเลย
นึกว่ารางวัลที่สองแมวเอ้ย
อะไรวะ
โอ้ยเซ็งเลย รางวัลที่สองก็ไปอะไรกับเขา
เอา 1 มีนา
ต่อไป1 มีนาใช่ไหม
1 มีนามีกี่เลข
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
เยอะเลยเหรอ ไหน
อันนี้อย่าเพิ่งยุ่งนะแมวนะ
ไหน1 มีนาอันนี้
นี่แหละทั้งหมดเลย
เลขเดียวกันใช่ไหม421 542โอเคโอ้โหกี่เลขกัน1 2 3 4 5เลขเลยนะเลขที่1
027423
027423 027423เลขที่2
323274
323274เลขที่3
487254
487254เลขที่4
421542
421542
ถูกต้อง
เลขที่5
575090
575090 5เลขนะ
โอ้โห
งวดวันที่1 มีนานะ ชึม
ล็อตนี้เยอะนะเว้ยเฮ้ยล็อตนี้เยอะนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โห ว่าถึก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  ว่าถึกสักเลขเลยโอ้
นี่ถ้าถูกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีอะไรวะเนี่ย
ย มันก็จะขึ้นมาถูกแล้วมั้งก็นี่มันขึ้นไม่ถูกไง
สีขึ้นสีแดง
เนี่ย
ถูกก็ต้องสีเขียวดิ
สีเขียวสีแดง
โอ้โห
โอ้โหอันนี้จะเป็นแบบงวดสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
16 เมษายนนะ
อืม
ซื้อตั้งแต่ก่อนกลับมาเลยนะ
เออ
16 เมษา มีอยู่2เลข อ่ะ4ใบ2เลข
มีร้านใครบ้างเนี่ยพูดดิ
โอ้โหลุงมนสายเฮง ลุงมนสายเฮงกับ พี่ตูน
อีกร้านนึง พี่ตูนนะ อ่ะ
16 เมษายนนะจ๊ะ16 เมษามี2เลขเนาะ
เอายัง
เดี๋ยว
ต่อไประบบนี้ทำให้กดง่ายกว่านี้หน่อยก็ดีนะ ใส่เลขไปนี้ต้องตรวจได้เลยไม่ใช่ต้องมาเลือกงวดเลือกอะไรอีก
ก็ต้องเลือกงวดสิ
ฝากถึงกองฉลากด้วย
ก็มันเป็นงวดใครงวดมันนะอ่ะเลข
มันจะเป็น 895230
895230
ต่อไปตัวนี้592903
592903
โอ้โห
โอ้ย16 เมษายน 64นะ
นี่ความหวังไม่เหลือแล้วนะเหลือ2ใบสุดท้ายตรงนี้แล้วแมว
ใส่ครกตำเลย
จะได้ 1,000 หรือเปล่าวะแมว
ใส่ครกตำทำเป็นอันนี้ไปเลยน้ำยา
อืม
อ่ะตรวจ
ปืดมันต้องถูกมันต้องถูกมันต้องถูกไม่ถูกรางวัล โอ้โห
สรุป28ใบเนี่ย
และยิ่งวันที่แล้วไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้เล่นเลย
มันออก
ฮะ
พอซื้อแล้วไม่ถูกอย่างนี้ไงแมวเอ้ยเป็นกองเนี่ย
8118
28ใบเนี่ย
เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไหร่คูณดิ
ฮะ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่า
ต้มยำทำแกงได้ไหมเนี่ย
2,000 บาทละใบละ100อ่ะ 2,800
โอ้
ใส่ครกตำไปเลยไหม
ต้มยำทำพริกแกง
ไป
ใส่ครกตำไปเลยได้ไหม
ไม่ ถูกหวยก็กินได้ขนมจีนอ่ะ
เออไม่ถูกหวยก็กินขนมจีนแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็กลายเป็นว่า28ใบก็ไม่เป็นไรเนาะก็เสี่ยงโชคกันไปแต่แค่ยังไม่ถึงดวงเราเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ยังลุ้นกันต่อไปถือว่าได้ช่วยรัฐบาลด้วยนะคะแล้วก็ช่วยพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
ไป ถ้าให้ผมแนะนำคืออย่าไปซื้อเลยครับเก็บเงินไว้ซื้อข้าวกินดีกว่าไปคลิปหน้ามีอะไรจะทำคลิปให้ดูต่อไปจากช่องแดกเดอร์สวัสดีครับ
เดี๋ยวตอนทำขนมจีน ก็ลงคลิป
อย่ามาลานะแมนเขาก็ซอก อย่ามาลานะ อย่ามาลานะเขาก็ซอกอย่ามาใกล้